สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อรัตนาหานศรีสุดค่ะอยู่ร้านอร่อยดีค่ะ
ครับ อยู่ตรงที่ไหนฮะ
ตรงจุดพักรถมอเตอร์เวย์นะคะ
วันนี้จะมีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน
วันนี้ มีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนเรื่องโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มาในรูปแบบว่าไม่เสียภาษีคนละครึ่ง แล้วก็ให้เรากดอะไรตัวหนึ่งไม่รู้เรากดไปเด็กไม่รู้กดไป
อืม
คืนเดียวโดน3ธนาคารเลย
ครับ
กรุงไทยกสิกรออมสิน แล้วเราเงินนี้มันออกจากธนาคารกรุงไทยไปหากรุงไทยกรุงไทยเขาบอกว่ามีพรบคุ้มครองอยู่ต้องให้
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปดำเนินการ
อืม
ไปถึงโรงพักโรงพักก็บอกว่าไปให้กรุงไทยดำเนินการเนี่ยก็โอนไปโอนมาหนูเสียเวลาไปมากไปโรงพักตั้ง
อืม
6-7 ครั้งแล้วธนาคารด้วยโรงพัก
โรงพักไหนฮะ
โรงพักบางปะกงค่ะ
แปดริ้วนะ
โรงพักบางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ไปจนเบื่อแล้วค่ะ
นี่โดนมานานยังครับพี่
โดนเมื่อวันที่2 ธันวานี่เองค่ะ
ปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วประมาณ5 โมงอ่ะ 5:30อ่ะ
อืม ครับ
โดนคืนเดียวอ่ะ3 ธนาคารหมดเลยปั๊บเดียวชั่วโมงเดียว
ครับ อืม
ไปแจ้งความก็ธนาคารก็บอกว่ามีพรบคุ้มครองอยู่ให้ตำรวจให้ตำรวจจัดการตำรวจก็บอกว่าให้ธนาคารนั่นอยู่
คุ้มครองโจร ครับ
นะหาทนายของท่านนี้ทนายไม่ได้ไปปรึกษาทนายทนายเขาบอกว่าต้องให้ตำรวจไปจับมาจะให้ทนายไม่มีสิทธิ์จับมา
อืม
เขาพูดแบบนี้
ครับ
หลานสาวเป็นทนายอยู่
ครับ
นะก็บอกว่าให้ตำรวจไปจับไม่ใช่ทนายไปจับทนายไม่มีสิทธิ์จับ
อ๋อตำรวจบอกให้ทนายไปจับ
ค่ะ
แล้วตำรวจมีไว้ทำไมอย่างเงี้ย
ก็ถึงบอกเลยนะ
อืม
เขาบอกมีพอนั่นอยู่
อืม แล้วพี่มีอะไรอยากจะพูดอยากอะไรอยากจะฝากไปถึงตำรวจธนาคารหรือใครต่อใคร
เดี๋ยวฝากถึงธนาคารด้วยถึงตำรวจด้วยทำไมไม่จับปลายทางอ่ะ
อืม
แต่เขาเปิดบัญชี ธนาคารก็ต้องรู้ว่าคนนั้นชื่ออะไรชื่ออะไรทำไมปลายทางคุณไม่จับนะ
ครับ
แล้วมาอ้างว่าให้ตำรวจไปจับธนาคารบอกว่าให้ตำรวจไปจับ ตำรวจบอกว่าต้องให้ธนาคารไปออกหมายจับมาเขาพูดอย่างนี้ไปจนเบื่อแล้วหนูไม่อยากจะไปแล้วอ่ะ
ครับ อืม อืมสิ้นหวังนะ
สิ้นหวังแล้วอ่ะกรมทาง
แล้วมีอะไรอยากจะฝากพี่น้องประชาชนไหมไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ขอให้ทุกคนนะแต่นี้มารูปแบบหลายหลายอย่างมากเลย
อืม
มีทั้งเต๊ะเอียทั้งอะไรตอนนี้รูปแบบย่างเลยให้เรากดไลค์ไปอยากจะได้เต๊ะเอียให้แต่นี้โดนเยอะเลยอ่ะ
อืม ครับก็ระวังตัวนะ
ค่ะขอให้ระวังหน่อยค่ะประชาชน
แล้วฝากถึงคอลเซ็นเตอร์ว่าไงพวกมิจฉาชีพเนี่ย
หนูฝากขอให้ตำรวจกับธนาคารเท่านั้นเองอ่ะ
ครับนะอืมโอเคนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ